หลังจากที่เรา งอสปริงเรียบร้อยนะครับช่างสุภณงอสปริงเอาแค่100ที นะครับแต่ต้องทำ3รอบนะครับ ที่จริงแล้วก็งอได้เยอะอยู่150 160ที อยู่ได้150 160ครั้ง แต่ว่าเอาแค่100ครั้งพอนะ3รอบ งอสปริงเสร็จเราก็มาเล่นดัมเบล ดัมเบลตัวนี้ ที่จริงมัน15กิโลนะ แต่ช่างสุภณเอาใส่อีก1แผ่นแผ่นละ 2.5 กิโล2แผ่น ก็จาก15บวก5กิโลก็20กิโลพอดี ทีแรกคิดว่า19กิโล ไม่ใช่20กิโลนะครับดัมเบลตัวนี้ นะเสริมขึ้นมาอีก ที่จริงเขาทำขายแค่15กิโล ครับเราเพิ่มขึ้นมาเพื่อ ต้องการให้ เดี๋ยวหยุดไปก่อนชั่วคราว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ดัมเบล20กิโล 1 2 3 4 5 6 6ทีพอ 1 2 3 4 5 6 7ข้างซ้ายได้7นะครับ ต่อด้วยวิดพื้นนะครับ เราจะทำแต่ละท่าเนี่ยท่าละ3รอบนะครับแค่นี้พอ ตอน เช้าอย่างเดียวหรือว่าจะเช้าเย็นด้วยก็ได้นะครับ แต่ต้องทำทุกวันนะ เริ่มเลย เหนื่อย เอารอบละ 20 พอนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกันถึง 3 รอบนะ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ ทำเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงเย็น หรือจะเช้าเย็นก็ได้นะครับ แต่ต้องทำทุกวัน ช่างสุภณตั้งเป้าว่า 1 เดือนต้องลดพุงให้ได้ นะครับ แล้วก็หุ่นเฟิร์มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ ช่างสุภณจะอัปเดตให้ ดูทุกวันนะครับ ทางช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ สุภณพ่อนามแดงนะครับ นี่ขนาดรอบเดียวนะ กล้ามเริ่มมาแล้วครับ กล้ามเริ่มมาแล้วกล้ามหน้าอก หัวไหล่แขน เริ่มมาหน่อยแล้ว โอเค พอแล้วช่างเวีย